สำหรับผู้ที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ และใน 7 ตัวหลังของเบอร์โทร มีคู่ตัวเลข 01 และก็ 10 นะคะ โดยสถิติจะเสี่ยงถูกโกง ถูกหักหลัง ทำคุณคนไม่ขึ้นและถูกนินทาว่าร้าย เลขคู่ 01 และ 10 จะเป็นตัวเลขที่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าพลังตัวเลขของคู่นี้จะมีอิทธิพลทำให้ผู้ใช้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป มีความเป็นผู้นำสูง แต่เป็นผู้นำที่โดดเดี่ยว ผู้ใช้คู่ตัวเลขคู่นี้นะคะ จะไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร ไม่ง้อผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองคิดว่างานหนักทุกอย่างคุณจัดการได้อยู่แล้ว คุณจะเป็นคนที่มีทิฐิสูง หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี บุคคลทั่วไปจึงมองว่าคุณเป็นคนหยิ่งยโส คุณชอบทำงานคนเดียวไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร ชอบมีธุรกิจส่วนตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ไปไม่รอด เพราะเป็นคนไม่ชอบเข้าพวกเข้าสังคมทำให้ขาดการติดต่อประสานงานที่ดีนะคะ รวมถึงนะคะเลข 01 และก็ 10 จะส่งผลให้ผู้ใช้ใจร้อน ขี้หงุดหงิดง่าย มีความทะเยอทะยาน ทำตัวเด่นจะเป็นภัยค่ะ และมีคนมาหักหน้าเราอยู่เสมอๆ ตามมาด้วยการโดนกลั่นแกล้งนะคะ ถูกทรยศหักหลัง หากทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะถูกหักหลัง ถูกโกงเอาดื้อๆ บางคนถึงกับมีเหตุให้ล้มละลาย ชอบถูกเอาเปรียบ ถูกนินทาว่าร้าย และนอกจากนั้นบางคนอาจมีอาการสมาธิสั้นได้ค่ะ ผู้ที่ใช้คู่ตัวเลข 01 และ 10 นะคะ มีความเสี่ยงต่อโรคไมเกรน และมีปัญหาด้านสายตาหรือว่าดวงตา และนี่ก็คืออิทธิพลของคู่ตัวเลข 01 แล้วก็ 10 นะคะ ซึ่งจัดเป็นตัวเลขที่ไม่แนะนำให้ใช้เลยค่ะ